คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครนะครับผมที่มีชื่อว่า Brook นะครับนี่ครับ Brook นะครับผมได้มา2ตัวนะครับในโว2นะครับผมสุ่มมานะครับก็ตัวละครนี้ครับชื่อว่า Skeleton นะครับผมในเกมนะครับโครงกระดูกนั่นเองนะครับตัวละครนี้จากวันพีซนั่นเอง มีข่าวว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ติด meta นะครับผมดูของฝรั่งมาก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะดูดีขนาดไหนนะเราจะใช้เลยนะไปกดใส่เข้าไปสำหรับตัว Brook นะครับมัน3วิโจมตี1ทีนะผม damage ก็อยู่ที่999นะครับอันนี้ผมเลเวล1นะผมจะไม่เอาเลเวล19ไปรีวิวนะครับผมมาให้ดูเลเวล1เลยแล้วกัน25นะครับผมคือระยะนะฮะถามว่าระยะกว้างไหมคือไม่กว้างนะครับแต่ damage กับด้วยความที่มันตีเร็วด้วยนะน่าจะทดแทนกันได้นะครับตัวละครนี้ไม่มีธาตุนะครับไม่รู้ว่าชนะธาตุอะไรนะแต่คิดว่าไม่น่ามีธาตุนะครับคือมันจะมีตัวบางตัวที่มีธาตุนะครับอย่างเช่นผม Brook ใช่ไหมก็จะมีตัวนี้ที่มีธาตุนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นไม่มีธาตุนะครับก็คือตีแบบปกติถ้าลง story ก็จะไม่บวกโบนัสอะไรแต่อันนี้คือจะบวกโบนัสด้วยนะครับสำหรับตัวที่ชนะธาตุอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวเลยนะครับสำหรับตัว Brook นะฮะทุกคนนี่ไปลุยกันเลยมาครับดูซิว่ามีอะไรไหมก็ไม่น่ามีอะไรนะก็ถือเป็นไม้เท้าที่มีเป็นปอกดาบนะครับแล้วก็ หัวฟูนะฮะไปรีวิวเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่โลกเก่านะครับเนื่องจากว่ามันมี quest หนึ่งนะที่ผมต้องทำนะครับก็คือ story เนี่ยผมต้องมาเล่น story อันเก่านะครับเพราะว่าอันใหม่เนี่ยไม่น่าไหวไม่น่าไหวจริงๆไปครับเรกูล่าครับ โอเคผมตอนนี้ผมพร้อมที่จะรีวิวแล้วนะครับมาครับเรามาเริ่มรีวิวเลยดีกว่าสำหรับตัว Brook นะครับผมจากเรื่องวันพีซนะครับทุกคนหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนั้น คอมเมนต์นะครับผมเกี่ยวกับตัวเนื้อหานะครับที่ Brook ไปป่วนนะครับสัก2บรรทัดนะครับผมทุกคนนะอยากรู้ว่าทุกคนนั้นชอบฉากไหนมากที่สุดนะครับโอเค Brook เริ่มเลยดีกว่านะครับผมเปิดเอฟเฟกต์แล้วนะครับ Brook เป็นตัวโคนนะเอ้ยเป็นโคนด้วยถือว่าใช้ได้อยู่นะครับโคนไป ปรับเป็นลาดนะครับ หน่อยนะครับ Brook เฮ้ยแอนิเมชันสวย อันนี้คือผมยังไม่ได้รีวิว5ดาวเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกนะครับที่รีวิว5ดาวในโลกที่2นะครับ แอนิเมชันใช้ได้ครับผมให้8เต็ม10ครับ เจ๋งอยู่ ก็ตีเร็วมากนะครับ ไม่ติดเลือดไหลนะครับทุกคน ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยนะครับทีเด็ดเลยตัวนี้คือทีเด็ดมากๆในอัปเดตนี้นะครับสำหรับตัว5ดาวนะทีเด็ดจริงๆเดี๋ยวตอนจบนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงทีเด็ดแล้วมันดีขนาดไหนเอาจริงๆถ้าตั้งใจดูวิดีโอนี้น่าจะรู้นะครับว่า มันดียังไงอะไรยังไงนะครับโอเคมาครับเดี๋ยวเราอัปเกรดเลยผมใช้เงิน750นะครับผม damage เพิ่ม 1,000 นะครับอันนี้ที่ผมมีคือเลเวล1นะครับย้ำอีกทีครับเลเวล1นะครับ เอาไปอัพครับ75โป๊ะ โอเคระยะยังไม่เพิ่มนะระยะยังคงเท่านี้อยู่นะครับแต่ด้วยความที่มันตีเร็วนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับดูครับ นี่ฮะตรงนี้แป๊บเดียวนะดู เนี่ยโอ้โหเจ๋งอยู่ถ้าวางกันหลายๆตัวนี่คือดีเลยครับโอเคอัพขั้นที่2ครับใช้เงิน 1,000 นะครับ damage เพิ่ม 1,500 ตอนนี้ damage 3,000 ครับโอเคอันเนี้ยคือทีเด็ดเลย ทีเด็ดจริงๆอันนี้คือทีเด็ดมากมันเป็นตัวละครที่มันสามารถ freeze ได้ครับทุกคนเรามาดูครับตรงนี้ครับใช้เงิน 1,500 นะครับเอฟเฟกที่เราจะได้นะครับถ้าเราอัพไปคือ freeze นะครับผมก็คือแช่มันคือแช่แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นน้ำแข็งเลยหรือเปล่านะฮะแล้วก็ระยะเพิ่ม10ระยะเวลาการโจมตีเพิ่ม1ครับ4วิไม่เท่าไหร่ครับก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ damage เพิ่ม 2,000 ครับอัพเลยครับ ดูครับ อันนี้คือตายเลยนะครับเนื่องจากว่ามอนนี่เลือดไม่น่า นี่นะไม่พอเฮ้ยเดี๋ยวท่าแม่งเท่มาก เฮ้ยโอ้โหแอนิเมชัน my god นี่มัน masterpiece ชัดๆตัวละครนี้ ดูดิไม่โคตรเท่เลยอ่ะแบบ โอ้แอนิเมชัน smooth มากโอเค ถ้ามันกลับมาแบบค่อยๆกลับมาผมจะดีใจมากโอเคค่อยๆกลับมาแต่ว่ากลับมาเร็วไปหน่อย ใช่ของวิของมัน teleport กลับมาโอ้ตัวนี้ผมสาบานผมจะทำ170เอามาลง story นะฮะจริงๆตัวนี้ดีนะครับมัน freeze ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปเขาเรียกอะไรมันมีน้ำแข็งใช่ไหมคือสถานะมันจะทับกันนะอันนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้ freeze ได้ถือว่าดีครับโอเคใช้เงิน 2,200 นะครับผม22นะครับในการอัพขั้นที่4นะครับผมระยะเวลาการโจมตีไม่เพิ่มอีกแล้วนะครับ damage เพิ่ม 2,800 นะครับ อัพทั้งหมดประมาณ6ขั้นนะครับทุกคนตัวนี้นะฮะอัพ6ขั้นตัว5ดาวเนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคน โอเคมาอัพต่อใช้เงิน 3,000 นะครับระยะเวลาการโจมตีเพิ่ม 0.5 นะครับระยะเพิ่ม 15 damage ก็จะเพิ่ม 4,100 นะครับทุกคนและเปลี่ยนท่าด้วยนะครับชื่อว่า Freeze เหมือนกันนะครับ Freezer AOE Slash นะครับไป โอเคไม่ตีแอร์ มาดูที่ว่า AOE Slash เป็นไง นี่ไง freeze จริงๆด้วยมันคือน้ำแข็งครับถ้าเวลาตีเนี่ยมันคือน้ำแข็งใช่เมื่อกี้ก็คือเป็นน้ำแข็งนะไอ้ท่าเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยน้ำแข็ง ดี ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับไอเนี้ยใส่ orb อะตัวอะไรวะตัวลูเคียใส่ orb แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัว 5 ดาวแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่จับต้องอย่างง่ายเลยง่ายมากแค่เอาเพชรสุ่มนะฮะตัวนี้โหแม่งโคตรเท่อย่างดีมาเดี๋ยวเราอัพเลยครับอัพขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 3,000 นะครับ damage เพิ่ม 8888 นะครับ 8,888 ครับ damage รวมจะอยู่ที่ 21,731 นะครับผมระยะ 50 นะครับ 4.5 วิโจมตี 1 ทีนะครับเรามาดูกันว่าถ้าผมคำนวณเนี่ยมันจะ damage ประมาณเท่าไหร่นะแต่ผมให้เดาๆนะประมาณ 45,000 ประมาณ 45,000 นะครับถ้าอัพเต็มนะครับ175นะครับเอาจริงๆนะครับอันนี้คือทีเด็ดจริงๆอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลยนะฮะตัวละครนี้นะครับมันดีมากนะครับสำหรับ story นะครับด้วยความที่ระยะแม่งกว้างมากนะครับแถม freeze ด้วยตอนอัพเนี่ยก็อัพน้อยมากด้วยนะครับก็อัพค่อนข้างถูกเลยนะอัพถูกวางถูกแล้วก็1ตัวเนี่ยมันใช้เงินประมาณ 10,000 นะครับผม 11,000 เท่านั้นเองนะครับทุกคนถือว่าดีมากเลยนะครับถ้าอัพตันเนี่ยก็นั่นนะครับผม 40,000 กว่าถือว่าดีเลยนะฮะลูเคียเนี่ยผมจำไม่ได้ว่า orb อ่ะมันเวลาอัพตันอ่ะมันยังไงนะมันเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่า อาจจะสู้ damage อาจจะสู้ Brook ได้แต่ว่าระยะเวลาการโจมตีผมคิดว่า Brook น่าจะกินขาดนะทุกคน เพราะว่า 4.5 วิเนี่ยคือมันตีเร็วมากนะครับมันตีเร็วจริงๆนะถ้าสมมติว่าผมเอา Brook มาวางแบบเยอะๆเนี่ยคือมันน่าจะดีมากผมคิดว่ามันเป็นตัว story ที่ดีเลยเนี่ยครับทุกคน ก็ชิวๆเลยฮะ4 วิ 4.5 วิหวดแบบยาวๆนี่อันนี้ผมวางไว้ ครบ8ตัวแล้ว โอเคแล้วก็ buff นะฮะ แล้วก็ buff ไป แล้วก็ buff วาง buff โป๊ะโป๊ะโอเคเราดูกันตอนนี้ damage อยู่ที่ 20,000 ใช่ไหม ถ้า buff ก็ 300% นะ นี่เลยฮะ ประมาณ 65,000 นะครับถ้า มี buff ด้วยก็ประมาณ 120,000 120,000 140,000 150,000 ประมาณนั้นแหละ ราวๆนั้นนะครับ freeze ด้วยดีด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับผมตัวละครที่ดีมีเอฟเฟกต์มีสถานะผมคิดว่าตัวนี้ดีนะครับมัน freeze มันแช่ damage ก็ดูดีนะครับแล้วเป็น Full AOE ด้วยนะครับทุกคน ระยะเนี่ยถ้าใส่ orb ระยะตามโทโดเนี่ยถ้าใส่ orb ระยะโทโดผมคิดว่ามันก็ อาจจะประมาณช่วงเนี้ย อันนี้คือระยะ 77 นะ 77 อันนี้ระยะ 50 นะ มันเพิ่มมาประมาณ 30% ก็บวกเข้าไปครับผม นั่นแหละ ระยะประมาณนั้น อาจจะไม่ได้กว้าง ไม่ได้เพิ่มกว้างมาก แต่ผมคิดว่ามันก็ดีนะฮะ หรือว่าถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวผมขายโทโดก่อน หรือถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่า เอ้ย ระยะแม่งโอเคแล้ว คุณก็ใส่ damage ไปก็ได้ แต่ว่า damage เวลามันวางเนี่ยมันเท่าไหร่เอง ขออนุญาตขายก่อนตัวหนึ่งอะ damage อยู่ประมาณเนี่ย 900 ถ้าอัพตันก็นั่นแหละครับ ประมาณ 2,000 ก็ดีนะ แต่มันก็ดีนะครับ damage 2,000 วางต้นเกมสบายมาก แต่เราต้องอัพทั้งหมด 2-3 ขั้นนะครับ อัพ 3 ขั้นถึงจะ freeze แค่นั้นเองนะครับสำหรับตัว Brook นะครับผมแนะนำนะครับตัวนี้จริงๆ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ ไม่เชิงผู้เล่นใหม่ คนที่เป็นผู้เล่นแบบระดับกลางๆ และหาตัวที่แบบหาเล่นหาปั้นต่ออะไรเงี้ยผมแนะนำตัวนี้เลย ปั้นต่อได้เลยนะครับ ทุกคนฟาร์มแล้วปั้นต่อเลยแอนิเมชันดีแอนิเมชันผมให้เลยนะครับคะแนน 8 นะครับผม แล้วก็ damage อะไรเงี้ยคือดีดีนะครับ ตัวละครเนี้ยผมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะ อาจจะเป็น meta ใน story ก็ได้ แต่ผมคิดว่าเป็นแหละนะ ด้วยความที่มันเก่งขนาดนี้นะ ในรีวิวก็น่าจะรู้นะครับ โอเค ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมไว้เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ วิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม ในวิดีโอนี้ก็ Brook กับผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ในตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็รอดูครับผม แต่ผมจะพยายามรีวิวให้มันดีๆนะ ตามที่ผมเล่นมาอะไรประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ก็เจอฝรั่งที่เขารีวิวมาเหมือนกันนะครับ ผมก็คิดว่าเอ้ยแม่งอาจจะดีจริงๆ ก็เลยหยิบ Brook มารีวิวก่อนนะครับ แต่แม่งก็ดีจริงๆนั่นแหละแอนิเมชันดี damage ดีอยู่ ดีมากคือดีเกินนะครับ ปั้นครับปั้นตัวนี้ปั้นผ่านตัวนี้ น่าจะดีที่สุดใน 5 ดาวแล้วมั้ง รอดูตัวต่อไป